บ้านนา ชุมชนโบราณที่มีอายุยาวนานกว่าพันปี ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำปิง บริเวณตำบลบ้านนา อำเภอสามเงา จังหวัดตาก ประกอบด้วยหมู่บ้าน เก้า หมู่บ้าน แปด วัด และ สี่ โรงเรียน วิถีชีวิตของคนบ้านนา ดำรงชีพด้วยการทำไร่ ทำนา เป็นส่วนใหญ่ ช่วงรอการเก็บเกี่ยวผลผลิตจากไร่นา ผู้ชายจะเข้าไปเก็บหาของป่า ล่าสัตว์ จับปลา ส่วนผู้หญิงจะอยู่กับบ้าน ทอผ้า ไว้สำหรับทุกคนในครอบครัวเพื่อนุ่งห่ม หรือเตรียมเสื้อผ้าใหม่ ไว้ใส่ไปงานบุญที่วัด ที่ตั้งของหมู่บ้านนาในสมัยประวัติศาสตร์ จะเป็นเส้นทางเดินทัพของราชอาณาจักรอยุธยา อาณาจักรล้านนา และประเทศพม่า ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเป็นต้นมา มีฝรั่งชาวตะวันตก เข้ามาสัมปทานทำไม้ที่เชียงใหม่ แล้วนำไม้สูงล่องลำน้ำปิง ไปส่งที่ปากน้ำโพ จังหวัดนครสวรรค์ ไม้ซุงเหล่านั้นจะผ่านบ้านนา ส่งผลให้ผู้ชายชาวบ้านนา มีรายได้ ด้วยการรับจ้างรวมซุง มัดเรียงให้เป็นแพ รับจ้างฝรั่ง นำซุงเหล่านั้นไปส่งถึงจังหวัดตาก และบางครั้งบางคนอาจจะได้ถูกว่าจ้างให้ไปส่งไม้ถึงนครสวรรค์ จากจุดนี้จึงเป็นการแสดงให้เห็นว่าบ้านนาคือชุมชนหน้าด่านเชื่อมติดต่อระหว่างภาคเหนือกับภาคกลาง การดำเนินชีวิตของชาวบ้านนา ยึดมั่น ศรัทธาในหลักธรรมของพระพุทธศาสนา ตลอดทั้ง สิบสอง เดือนในรอบปี ชาวบ้านนาจะมีงานบุญประเพณีที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาดังปรากฏในปฏิทินชุมชน งานบุญที่ใหญ่ที่สุดในรอบปีของคนบ้านนา คือ งานนมัสการพระบรมธาตุลอยเดือนแปดเป็ง หรือวันวิสาขบูชาในปฏิทินสากล วัดจึงเป็นศูนย์กลางที่เดียวที่จะทำให้คนบ้านนาได้พบกัน ทำบุญร่วมกัน เมื่อพิธีสงฆ์พิธีกรรมงานบุญแล้วเสร็จ ชาวบ้านจะตีกองอืดกองแอว เล่นสล้อซอซึง ขับร้องรำวง รื่นเริงกันไป คนบ้านนาจะเบิกบานและมีความสุขเมื่อถึงงานบุญ แล้วในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ทางรัฐบาลโดยจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ได้มีนโยบายสร้างเขื่อนกั้นลำน้ำปิง ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง จุดที่วิศวกรและนักธรณีวิทยาสำรวจ กำหนดสร้างเขื่อนคอนกรีต รูปโค้ง ณ บริเวณเขาแก้ว ใต้ชุมชนบ้านนา ไปประมาณ แปด กิโลเมตร ประชาชนชาวบ้านนาเริ่มซุบซิบผวา มีความรู้สึกกลัว กลัวเจ้าหน้าที่ กลัวที่อยู่ใหม่ที่ไม่คุ้นเคยและไม่ปลอดภัย กลัวความยุ่งยากลำบากที่จะต้องอพยพลูก เมีย บ้าน ทรัพย์สิน สัตว์เลี้ยง จิปาถะสารพัด บรรยากาศมนมัว แม้แต่เสียงลมที่พัดจากภูเขา ยังฟังได้ดังเสียงร่ำไห้ของวิญญาณบรรพบุรุษที่เสียใจ ที่ลูกหลานจะต้องออกจากอ้อมอกพ่อแก่แม่เฒ่าไป ชาวบ้านนาถูกเรียกให้ไปจับจองที่ดินในแผนผังพิมพ์เขียวที่บ้านผู้ใหญ่บ้านกำนัน และจะได้รับเงินค่าขนย้าย ซึ่งแตกต่างกันออกไปตามลักษณะของสภาพบ้านของตน พอถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ชาวบ้านนาก็เริ่มอพยพไปอยู่หมู่บ้านจัดสรรตามที่ทางการกำหนดให้ จนถึงปี สองพันห้าร้อยสาม ประชาชนชาวบ้านต้องอพยพออกจากบ้านนาทั้งหมด เพราะการสร้างเขื่อนถึงขั้นที่น้ำในลำน้ำปิงจะเอ่อท่วมบ้านนาทั้งหมด ระยะทางของลำน้ำปิงจากบ้านนาไปถึงจัดสรร ขบวนเรือแพอพยพจะใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมง แต่การเดินทางยากลำบากทุลักทุเล เพราะทางวิศวกรผู้สร้างเขื่อนต้องเปลี่ยนเส้นทางน้ำปิง ทำให้ลำน้ำเป็นเกาะแก่งคดเคี้ยวและเชี่ยวกราดเป็นบางแห่งบางตอน เป็นอันตรายต่อเรือแพอพยพของชาวบ้านนาเป็นที่สุด เพราะบนแพมีลูกเด็กเล็กแดง มีสัตว์เลี้ยง มีเครื่องมือเครื่องใช้กระบุงกระจาด ซึ่งรวบรวมกันมาบนแพนั้น จากปัญหาต่างๆ ส่งผลให้คนบ้านนาบางครอบครัว สมัครใจที่จะไม่ย้ายไปอยู่ที่จัดสรร แต่พาครอบครัวย้ายขึ้นไปอยู่ที่สูง พ้นเขตน้ำท่วม ก่อตั้งเป็นหมู่บ้านใหม่ เช่น หมู่บ้านสันป่าป่วย ห้วยริน ดอยสน หรืออพยพไปอยู่หมู่บ้านสมง หมู่บ้านอุ้มวาบ ทางเหนือขึ้นไป บางครอบครัวสมัครใจเปลี่ยนวิถีชีวิตเป็นชาวแพ สร้างแพจากไม้ไผ่ จับปลาหากิน เพราะไปอยู่ที่จัดสรรแล้วจะอดตาย เนื่องจากที่ทำกินอยู่ไกล เดินไปไม่ถึง โจรผู้ร้ายก็ชุกชุมคอยจ้องจะขโมยปล้นฆ่า เงินทองก็ไม่มี แต่ก็จะแย่งชิง เครื่องมือเครื่องไม้ทำมาหากิน แม้แต่มีดพระจอบเสียม บางครอบครัวนำสมาชิกไปตั้งหลักปักฐานเสี่ยงโชค ไปตายเอาดาบหน้าในที่ต่างจังหวัดไกลๆ เช่น เชียงใหม่ เชียงราย กำแพงเพชร หรือจังหวัดแพร่ ส่วนทรัพย์สมบัติสำคัญของส่วนรวม พระพุทธรูป ทรัพย์สินที่มีค่าจากทั้งแปดวัด ทางกรมศิลปากร ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาสำรวจ ทำทะเบียน และรวบรวมใส่แพได้ถึง สิบสาม แพ ขนย้ายไปไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเป็นส่วนใหญ่ แต่มีหลักฐานบางชิ้นพบที่พิพิธภัณฑ์จังหวัดเชียงใหม่ในปัจจุบัน มีบางส่วนเก็บไว้ที่วัดชลประทานรังสรรค์ได้บ้าง เท่าที่จะมีสถานที่เก็บและปลอดภัย เช่น ที่สำคัญที่สุดคือพระเจ้าทันใจสามพี่น้อง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ศูนย์รวมจิตใจ ศูนย์รวมความศรัทธา และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของชาวบ้านนาในหมู่บ้านจัดสรร ห้าสิบเจ็ด ปีแล้วที่คนบ้านนาส่วนใหญ่ ย้ายมาอยู่หมู่บ้านจัดสรร ครั้งแรกที่คนบ้านนาลงเรือแพขึ้นฝั่งที่บ้านจัดสรร บ้านจัดสรรในเวลานั้นเป็นพื้นที่ป่าทึบ ต้นไม้ใหญ่ ไม่มีถนน ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปา อีกทั้งโจรผู้ร้ายก็ชุกชุม เพราะเห็นว่าอพยพย้ายมาใหม่ อาจจะมีทรัพย์สินเงินทองให้แย่งชิง ทางการจัดสรรที่ดินให้คนบ้านนา ตั้งบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ครอบครัวละหนึ่งไร่ แต่ที่สวนที่ไร่ที่ทำกิน จัดสรรให้อยู่รอบๆหมู่บ้านไกลออกไป เป็นกิโล สองกิโลเมตร บางครอบครัวได้ไกลไปถึง ยี่สิบ กิโลเมตร ในตำบลยกระบัด ตำบลวังหมัน และตำบลวังจันทร์ เกิดอาชีพใหม่ของคนบ้านนาขึ้นที่จัดสรรคือ อาชีพรับจ้างช่วยก่อสร้างเขื่อนภูมิพล จนถึงปี สอง พันห้าร้อยเจ็ด ในระยะเวลา สี่สิบ ปีที่บ้านจัดสรรแบ่งการปกครองออกเป็นสองหมู่บ้านคือหมู่ที่สามและหมู่ที่สี่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า จอมพลถนอมกิติขจร นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น อัญเชิญพระปฏิมากร พระศรีวิเชษฐมุนี พระพุทธรูปประจำจังหวัดตาก ให้มาประดิษฐานเป็นองค์ประธานในพระอุโบสถวัดชลประทานรังสรรค์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ได้มีการสร้างพระบรมธาตุลอยณวัดชลประทานรังสรรค์ โดยอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากพระธาตุลอยที่บ้านนามาบรรจุไว้ที่ปลียอดพระบรมธาตุลอย โดยครูบาขาวปี พระสงฆ์ในวัดและชาวบ้านช่วยกัน หมู่บ้านจัดสรรพัฒนาไปอย่างรวดเร็วในด้านวัตถุ จัดทำโครงสร้างพื้นฐานทั้งถนน ไฟฟ้า ประปา โทรศัพท์ โรงเรียน โรงพยาบาล ระบบสาธารณูปโภคสะดวกสบายทันสมัยขึ้น ลักษณะสังคมชนบทเริ่มเปลี่ยนแปลงไป คนจัดสรรมีการศึกษามากขึ้น สูงขึ้น หลายคนอพยพออกไปจากหมู่บ้านเพื่อหางานทำในเมืองหลวง จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หมู่บ้านจัดสรรได้ยกระดับเป็นเทศบาลตำบลสามเงา แบ่งการปกครองออกเป็นสิบชุมชน ซึ่งหกในสิบชุมชน เป็นชุมชนของคนที่อพยพมาจากบ้านนา วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้มีการวางศิลาฤกษ์สร้างวิหารพระเจ้าทันใจ ทางทิศตะวันออกขององค์พระบรมธาตุลอย วัดชลประทานรังสรรค์ เพื่อเป็นที่ประดิษฐานของพระเจ้าทันใจทั้งสามพี่น้อง คนจัดสรรที่อพยพมาจากบ้านนา ยังคงมีวิถีชีวิต วัฒนธรรม ประเพณี ความเชื่อและภูมิปัญญาท้องถิ่น ตามแบบของบรรพบุรุษที่บ้านนา ประพฤติปฏิบัติไม่เสื่อมคลาย โรงเรียนสามเงาวิทยาคม เป็นโรงเรียนประจำอำเภอที่มีส่วนรับผิดชอบในด้านหลักสูตร การจัดการเรียนรู้สาระท้องถิ่น เห็นความสำคัญของชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่ ต้องการปลูกจิตสำนึกรัก และภาคภูมิใจในประวัติความเป็นมา วัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ปู่ย่าตายายได้สร้างสรรค์ ได้สืบทอดมาจนถึงนักเรียนซึ่งเป็นบุตรหลาน จากเก้าหมู่บ้านในบ้านนา คือชุมชนโบราณที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำปิง บริเวณตำบลบ้านนาอำเภอสามเงาจังหวัดตาก ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ และความเข้มแข็งทางวัฒนธรรมภูมิปัญญา ขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวบ้าน เป็นทุนทางสังคมที่มีคุณค่า เป็นมรดก สู่รุ่นลูกรุ่นหลาน เป็นเอกลักษณ์ของชาวบ้านนาในหมู่บ้านจัดสรรปัจจุบัน ผลลัพธ์ที่ได้ข้อที่หนึ่ง นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องราวประวัติความเป็นมา วัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น ของชุมชนหมู่บ้านนาในน้ำเหนือเขื่อนภูมิพล ซึ่งเป็นชุมชนโบราณมีบันทึกในประวัติศาสตร์ชาติไทย ข้อที่สอง ผู้แก่ผู้เฒ่าที่เคยมีชีวิตอยู่ที่บ้านนา มีความสุข มีความภาคภูมิใจ เห็นคุณค่าของตัวเอง และบ้านนาในอดีต รัก ชื่นชม และเอ็นดูบุตรหลานที่ไปสัมภาษณ์เรียนรู้ ข้อที่สาม ชาวบ้านจัดสรรหมู่ที่สามและหมู่ที่สี่ ชาวบ้านสันปะป่วย สมง ชาวแพ และที่อพยพไปอยู่ต่างจังหวัด เกิดสำนึกรักและภาคภูมิใจในบ้านนา ร่วมมือร่วมใจสืบทอดวัฒนธรรมประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่นไม่สิ้นสุด ชาวบ้านจัดสรร ชาวบ้านสมง สันป่าป่วย ชาวแพ และชาวบ้านนาที่อพยพไปอยู่ต่างจังหวัด ได้สะท้อนปัญหาความยากลำบาก ความเดือดร้อน ซึ่งเกิดจากผลกระทบในการไปตั้งถิ่นฐานที่อยู่ใหม่ ข้อที่ห้า ชาวบ้านจัดสรร ชาวบ้านสมง สันป่าป่วย ชาวแพ และชาวบ้านนาที่อพยพไปอยู่ต่างจังหวัด รวมทั้งนักเรียน ได้แสดงความคิดเห็น ระดมสมองเพื่อนำเสนอแนวทางการปรับตัวในถิ่นฐานที่อยู่ใหม่ และข้อหก โรงเรียนมีหลักสูตร มีนวัตกรรมที่เป็น best practice ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น คู่มือการสอนที่ประกอบด้วยสื่อการเรียนรู้ เป็นหนังสือเล่มเล็ก และวิดีทัศน์ เรื่องบ้านนาในน้ำเหนือเขื่อนภูมิพล เพื่อเผยแพร่ผ่านทางสื่อออนไลน์